สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ กับ Master Tik ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะครับ สำหรับวันนี้เราจะเรียนในหัวข้อวิทยาการคอมพิวเตอร์ สื่อดิจิทัลนะครับ และเทคโนโลยีสารสนเทศกับการดำเนินชีวิตสำหรับรายละเอียดนั้นเราติดตามชมกันในคลิปได้เลยครับ สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง วิทยาการคอมพิวเตอร์กับการดำเนินชีวิต สอง สื่อดิจิทัลกับการดำเนินชีวิต สาม เทคโนโลยีสารสนเทศกับการดำเนินชีวิต และ สี่ นะครับ การเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าและบริการ สำหรับเรื่องแรกนะครับที่เราจะมาพูดคุยกันใน อี พี นี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของวิทยาการคอมพิวเตอร์กับการดำเนินชีวิต ก่อนที่จะ อธิบายเกี่ยวกับ เนื้อหาหรือรายละเอียดนั้น เตอร์ก็อยากจะ ถามนักเรียนก่อนว่า วิธีการคอมพิวเตอร์เนี่ยมีความสำคัญต่อเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในปัจจุบันและก็อนาคต อย่างไร อยากให้นักเรียนเนี่ย คิดไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ลองตอบคำถาม ในใจตัวเองดู หลายคนก็คง ได้คำตอบนะครับ ว่าวิทยาการคอมพิวเตอร์เนี่ย มันมีผล กับเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันอย่างไร และก็จะมีผลกับเทคโนโลยีที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างไรนะครับ เตอร์ขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ วิธีการคอมพิวเตอร์เนี่ย เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ เรามีเทคโนโลยีที่มีความทันสมัยสะดวกสบาย ใช้ในยุคปัจจุบัน และก็จะเป็นส่วนหนึ่งเช่นเดียวกันที่จะทำให้ เทคโนโลยีเนี่ย มีการพัฒนาไปเรื่อยๆ นะครับ เพราะฉะนั้น วิธีการคอมพิวเตอร์เนี่ยจึงเป็นส่วนสำคัญ ในการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยี นะครับ ทีนี้เนี่ยเราลองมาดูความหมายของวิธีการคอมพิวเตอร์ หรือ Computer Science นะครับ Computer Science เป็นศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา นะครับค้นคว้าทฤษฎีการคำนวณ ทางคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านฮาร์ดแวร์ นะครับซอฟต์แวร์ และก็ระบบเครือข่าย วิธีการคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะมีการศึกษา ค้นคว้า และนำมาใช้งาน โดยแบ่งออกเป็นหกด้านด้วยกัน โดยด้านที่หนึ่งก็คือการพัฒนาทางด้านซอฟต์แวร์ ก็เป็นการเขียนโปรแกรมอย่างที่เราเรียนไป ในตอนที่อยู่ม สี่ นะ การใช้ภาษา Python ในการเขียนโปรแกรม ภาษา Java ภาษา C หรือภาษาทางคอมพิวเตอร์อื่นๆนะครับ ก่อนที่จะไปในหัวข้อถัดไปนะครับ เต้ก็จะขออธิบายเพิ่มเติม เกี่ยวกับการพัฒนาระบบสารสนเทศ เพื่อนำมาใช้งานในหน่วยงานหรือว่าองค์กร จะมีขั้นตอนกระบวนการที่เรียกว่าวัฏจักรการพัฒนาระบบ System Development Life Cycle หรือเรียกสั้นๆว่า เอส ดี แอล ซี นะครับ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด หก ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ Planning การวางแผน เป็นขั้นตอนของการ วางแผนการดำเนินงาน การจัดตั้งทีมงาน การกำหนดหน้าที่และความรับผิดชอบ สอง Analysis การวิเคราะห์ความต้องการ เป็นการวิเคราะห์ความต้องการ ของระบบงาน นะครับ สาม การออกแบบดีไซน์ เป็นขั้นตอนของการออกแบบส่วนประกอบต่างๆ ของระบบสารสนเทศ สี่ นะครับ การพัฒนาระบบ development เป็นขั้นตอนของการสร้างระบบขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างฐานข้อมูล การเขียนโปรแกรม ห้า ขั้นตอนการติดตั้งระบบ implementation นะครับ เป็นขั้นตอนของการนำระบบสารสนเทศเนี่ย ที่พัฒนาขึ้นมาแล้วเนี่ยติดตั้งเพื่อใช้งาน แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนที่หก maintenance การซ่อมบำรุงระบบนะครับ เป็นขั้นตอนหลังจาก ระบบสารสนเทศใหม่เนี่ยได้เริ่มทำงานไปแล้ว เพื่อที่จะปรับปรุง หรือดูแลระบบให้มีประสิทธิภาพ และดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนด้านที่สองนะครับ ก็จะเป็นการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับโครงสร้างและการควบคุมระบบคอมพิวเตอร์ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ การที่เรามี หน่วยประมวลผลกลางหรือ ซี พี ยู ที่สามารถประมวลผลได้รวดเร็ว อย่างเช่น Core ไอ เก้า Core ไอ เจ็ด ของค่าย Intel หรือจะเป็นของฝั่ง เอ เอ็ม ดี ก็จะเป็น Ryzen เจ็ด Ryzen เก้า ก็เป็นผลมาจากการศึกษาค้นคว้าทางด้านนี้ ด้านที่สามนะครับ เป็นการศึกษาค้นคว้า เกี่ยวกับการสื่อสารระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์สื่อสาร การที่เรามีอินเทอร์เน็ต ที่มีความเร็ว การที่เรามีโซเชียลเน็ตเวิร์ก ที่เราสามารถติดต่อสื่อสาร หรือส่งข้อมูล จากคอมพิวเตอร์ไปยังคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่ง ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในโลก ที่มีเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ก็เป็นผลมาจากการศึกษาค้นคว้าทางด้านนี้ ด้านที่สี่นะครับนำไปใช้งานด้านกราฟิกและมัลติมีเดียนำคอมพิวเตอร์ไปใช้งานด้านการออกแบบ ประมวลผล สร้างภาพ จัดการทั้งภาพนิ่ง และภาพเคลื่อนไหว ด้านที่ห้านะครับ เป็นการประยุกต์ใช้งานอย่างชาญฉลาด ก็คือเป็นการสร้างระบบสารสนเทศที่มีความชาญฉลาด หรือที่เราเรียกว่าปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ นั่นเอง ส่วนด้านสุดท้ายนะครับ ก็คือด้านที่หก เป็นการคำนวณและก็การประยุกต์ใช้งานระดับสูง ด้านนี้เนี่ยจะเป็นการศึกษาค้นคว้าและนำไปใช้งานเกี่ยวกับการคำนวณของคอมพิวเตอร์ที่มีข้อมูลจำนวนมาก มีความยาก มีความซับซ้อน เช่นงานทางด้านชีวภาพ งานทางด้านวิทยาศาสตร์ การพยากรณ์อากาศนะครับ หัวข้อที่สองนะครับที่เราจะมาพูดคุยกันใน อี พี นี้ก็จะเป็นเรื่องของสื่อดิจิทัลกับการดำเนินชีวิต องค์ประกอบที่สำคัญของสื่อดิจิทัลนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยข้อความ เสียง ภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว และก็วิดีโอ จากองค์ประกอบดังกล่าวนะครับ การที่นักเรียนเข้าไปใช้งานอินเทอร์เน็ตในการเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ หรือเข้าไปดูหนังฟังเพลงใน YouTube ก็เป็นการใช้งานสื่อดิจิทัลทางหนึ่งเช่นเดียวกัน โดยประเภทของสื่อดิจิทัลนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเว็บไซต์นะครับ ที่นำเสนอข้อมูลผ่านทางอินเทอร์เน็ต หรือ ซี ดี ดี วี ดี ที่สามารถบันทึกหรืออ่านข้อความนะครับ เสียง วิดีโอ รวมถึงโทรทัศน์ดิจิทัลนะครับ วิทยุดิจิทัล โปรแกรมประยุกต์ หรือแอปพลิเคชัน ที่อยู่บนอุปกรณ์พกพา เช่น สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต iPad จะเป็นแอปเกี่ยวกับการศึกษา แอปเพื่อความบันเทิง แอปด้านสุขภาพ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของประเภทของสื่อดิจิทัลเหมือนกัน ประเภทของสื่อดิจิทัลอีกอันหนึ่งก็คือ พอดแคสต์ พอดแคสต์คือการเผยแพร่เสียงและวิดีโอผ่านอินเทอร์เน็ต โดยที่ผู้ใช้เนี่ยสามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอเอาไว้ดูภายหลัง โดยที่ไม่จำเป็นต้องต่ออินเทอร์เน็ตไว้ตลอดเวลาสำหรับหัวข้อที่สามนะครับ เทคโนโลยีสารสนเทศกับการดำเนินชีวิต จะเป็นการนำเอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยในการจัดการข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูล การประมวลผลข้อมูล การจัดการ การจัดเก็บ หรือเรียกใช้ หรือแลกเปลี่ยนข้อมูล แล้วก็เผยแพร่ข้อมูล ในการที่เรานำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ มีผลดีอย่างไร ข้อที่หนึ่งเลยครับ ลดเวลาในการทำงาน ข้อที่สองนะครับ ลดต้นทุน ลดค่าใช้จ่าย ข้อที่สาม ทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น ข้อที่สี่ ช่วยในการตัดสินใจ ข้อที่ห้า เสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ข้อที่หก สร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน สำหรับหัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่สี่นะครับ การเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าและบริการ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามด้าน ด้านแรกนะครับ เทคโนโลยีด้านฮาร์ดแวร์ ก็จะเป็นการสร้างอุปกรณ์ที่ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ เพื่อให้ทำงานได้สะดวกรวดเร็ว เช่นการสร้างแขนกลที่ใช้ในการผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ ด้านที่สองนะครับ ก็จะเป็นด้านซอฟต์แวร์ เป็นการสร้างซอฟต์แวร์ขึ้นมา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน แล้วก็ด้านสุดท้าย ด้านการจัดการข้อมูล เป็นการสร้างระบบขึ้นมา เพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์ สังเคราะห์ เช่น ระบบวิเคราะห์พฤติกรรมการซื้อสินค้าในช่วงปีใหม่ของผู้บริโภค เพื่อนำไปวางแผนทางด้านการตลาดต่อไป เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเนื้อหาที่นำมาฝากกันในวันนี้มาสเตอร์หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้และมีความสุขกับการเรียนออนไลน์นะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ